สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วนะคะคลิปนี้ในพี่สาก็จะพามาเก็บมักพริกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ก็บ่ได้มาพามากินเด้อค่ะ พามาเข้าสวนเก็บมักพริกเด้อค่ะ ไปเฮ็ดกินเนาะ มักพริกก็ดกดกเด้อค่ะมีแต่เป็น10 10ต้นนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจากสวนพี่สาเด้อค่ะ เนาะ เก็บไปคุยไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันค่อยบ่เหงาเนาะก่อนอื่นในพี่สาก็ต้องขอขอบอกขอบใจขอบพระคุณทาง FC เก่า FC ใหม่ด้วยค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่สาด้วยค่ะ เพื่อให้พี่สามีไอ้กำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะอย่างไรก็ ขอคนใหม่คนละมือนะคะมาซอยพี่สาเก็บมาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ มักพริกพี่สาก็ปลูกเองนะคะ จากสวนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาก็อยู่ในต่างแดนเนาะ ก็เฮ็ดหยังปลูกเองกินเฮ็ดเอง ทำเองนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ้าเฮาอยู่ประเทศนอกแล้วก็เฮาก็ บ่แม่นว่า จะไปหาแต่ซื้อกินอย่างเดียวเนาะมันก็หมดเงินเด้อค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของพี่สาอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเข้าสวนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินไปนำเฮ็ดงานไปนำเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮ็ดงานสวนเด้อค่ะ สวนอันนี้เป็นสวนพี่สาเองเด้อค่ะ สวนพี่สาเป็นบ้านของพี่สาเองเด้อ ที่พี่สากับสามีซอยกันเฮ็ดเด้อค่ะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างกันมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพื่อจะให้ มักนกอีหยังบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจิก หมักพริกพี่สาแหม มันกินไปทีละเครื่องหน่วยเครื่องหน่วยเด้อค่ะสงสัยเป็นนกแก้วล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ้าบ่เก็บนี่หมดต้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันจิกไปกินทีละเครื่องเม็ดเครื่องเม็ดแหม เบิ่งดูนี่แม่นเป็นจังซี่แหมพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เบิ่ง มันจิกของพี่สากินไปทีละเครื่องเม็ดแหมพ่อแม่พี่น้องจ๋า นกพันธุ์อีหยังบุเนาะโอ้ยเนาะ ประเทศออสเตรเลียนกหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าและแถมพี่สาเลี้ยงนกอีกพร้อมเด้อค่ะ นกหลายทางประเทศนี้เขาบ่นิยมกินนกเด้อค่ะ นกมันทั้งหลายเนาะ บ้านเฮาก็บ่เหลือเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋ากินทุกมื้อเนาะ เจอบางไหนก็หนังสติ๊กบางนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> บ้านเฮาเนาะพี่สาก็มักกินนกเด้อค่ะ เด้อแม่นว่าเป็นนกแก้วของพี่สาเด้อ พี่สามักกินนกตามตลาดนัดเด้อค่ะ นกไอ้ที่เขาขายตามตลาดนัดนกที่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ออกมาข้างนอกก็ได้ยินเสียงนกเด้อค่ะ เสียงแจ้วแจ้วแจ้วอยู่นี่แหละเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ คุยไปนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่สาก็มักเบิ่งคลิปทุกๆคนเด้อค่ะ แล้วพี่สาก็จะมาพัฒนาช่องของตัวเองพร้อมเนาะ เห็นคลิปผู้อื่นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าพี่สาก็เป็นมือใหม่เด้อค่ะ พี่สาก็มักเข้าไปเบิ่งทุกๆช่องนะคะ แล้วก็จะมาพัฒนาช่องของตัวเองนะคะ พี่สาบ่ได้เก่งเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน้าปกหน้าหยังยังเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ <laughs> ปึกหลายเด้อค่ะ เฮ็ดบ่เป็น พยายามจะศึกษาอยู่เด้อค่ะ แต่สมองมันบ่แล่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันบ่ดีดส่ำใดเด้อค่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เป็นคือเขาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่สาอ้วนๆเด้อค่ะ เบิ่งต้นแขนเด้อค่ะ อ้วนเด้อ น้ำหนัก 70 กว่าโลแล้วเด้อค่ะ กินเก่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พอกินหลายๆแล้วก็เฮาต้องออกมาออกกำลังกายเด้อค่ะ เพราะว่าพี่สาก็แม่นกินแล้วจะนอนเด้อค่ะ ออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าพี่สากินเก่ง เดี๋ยวเบาหวานขึ้นเด้อค่ะ เบิ่งรอบๆเด้อค่ะ มีแต่หมากพริกเด้อค่ะ รอบๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทางพุ้นก็หมากพริกเด้อค่ะ ทางพุ้นก็เป็นหมากฮุ่งพันธุ์เตี้ยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ออกหน่วยออกลูกแล้ว จะเต็มต้นแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ผัวพี่สาปล่อยไก่เข้าสวนนะคะ พี่สาสูนสูนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะเนาะ มาเก็บหมากพริกกันต่อเนาะ ต้นนี้ก็จะเหี่ยวแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าพี่สาเขาบ่ได้รดน้ำเนาะ ดกๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งดู มีแต่หมากพริกเด้อค่ะ หมากพริกรอบสวนนะคะ พี่สามักกินนะคะ หมากพริกหมากฮุ่งเด้อค่ะ รอบสวนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อีหยังที่เฮามักกินปลูกไปโลดเด้อค่ะ อีหยังที่เฮาบ่มัก มีแต่พี่สาฟันถิ่มเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะปลูกอีหยังเนาะ เฮ็ดอีหยังเนาะ ที่ว่าเฮาบ่มักกินเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮาปลูกแต่แนวมักกินเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่สาบ่มักปลูกเพื่อความสวยงามเด้อค่ะ พี่สาปลูกอีหยังที่เฮามักกินเด้อค่ะ เมื่อก่อนนี่ บ้านหลังนี้ล่ะ ที่พี่สากับแฟนซื้อไว้เนาะ มีแต่ดอกไม้เด้อค่ะ ฟันถิ่มหมดเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า หม่องนี้แถวนี้จะบ่มีดินแบบว่าดินร่วนนะคะ มีดินเหนียวเด้อค่ะ แล้วพวกพี่ก็ซื้อดินเข้ามาเด้อค่ะ ซื้อดินเนาะ ซื้อดินร่วนขึ้นมาประมาณสามรถคันใหญ่ๆเด้อค่ะ สามรถ 10 ล้อล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่วยมันก็จะเหี่ยวสักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งดูแดงหมดแล้วเด้อค่ะ เบิ่งนี่เจออีกแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง มันบ่แม่นไอ้ไก่พี่สาจิกกินติพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งดู เมื่อวานผัวพี่อ่ะ มันปล่อยไก่เข้าในสวนพี่สาเด้ มันอยู่บ้านเด้อค่ะ โอ้ย สูนคัก แต่ว่าเพิ่นตัดหญ้าพร้อมนะ เพราะว่านั่นไก่มันมักกินหญ้าเด้อค่ะ หญ้าที่เฮาตัดแล้วเด้อค่ะ แต่อันนี้มันบ่กินหญ้า มันย่างมาเข้าสวนพี่สาเฉยเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า งึดหลาย งึดกับคุณสามีหลายเด้อค่ะ เรียกว่าทำลายกันทางอ้อมเนาะ เอาไก่เข้าสวนพี่สาเนาะ <laughs> ตอนนี้ ส่วนพ่อกับลูกก็อยู่เทิงเฮือนเด้อค่ะ วันหยุดเนาะ เขาก็นั่งเล่นเกมนำกันนี่แหละ ออกไปไส ออกไปบ่ได้เด้อค่ะ โอ้ย กิ่งกรอบแท้พ่อแม่พี่น้องจ๋า หักแบบเนี้ย นมก็จะออกเด้อค่ะ กิ่งมันกรอบพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นล่ะ โอ้ย แดง เบิ่ง ไม่เห็นว่ายังแดงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ทางอื่นเขาเก็บใบกระเทียมกันเนาะ ทางออสเตรเลียเขาเก็บบักพริกกัน <laughs> ใบกระเทียมทางไหนพี่สายังบ่ฮู้จักเด้อค่ะ อยากลองไปเก็บเนาะ เห็นเขาเจ้าเก็บเห็ดเก็บใบกระเทียม โอ้ย เป็นตาม่วนแท้พ่อแม่พี่น้องจ๋า เนาะ เห็นแล้วอยากไปเก็บนำเขาเจ้าแหม พี่สามักเบิ่งคลิปซุมนี้นำเด้อค่ะ เข้าป่าเข้าดงเก็บเห็ดเก็บใบกระเทียมเด้อค่ะ มักเบิ่ง มักเบิ่งคลิปการกิน มักเบิ่งคลิปเพลง คลิปหยัง มักเบิ่งทุกอย่างนะคะ คลิปการเฮ็ดอาหารพี่สาก็มักเด้อค่ะ มักทุกคลิปเด้อค่ะ การเฮ็ดสวน การเฮ็ดปุ๋ย มักทุกอย่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พริกนี่มันดกดกเด้อค่ะ เม็ดมันจะน้อย ถ้าต้นใดที่ว่ามันบ่ดกเนาะ มันจะเม็ดใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้ตำบักหุ่งเด้อค่ะ ถ้าเฮากินบ่หมดเฮาก็แช่แข็งเด้อค่ะ บักพริกเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาคุยกัน มาเล่นกับพี่สาเด้อค่ะ เข้าสวนเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อากาศก็ครึมๆ เด้อค่ะ เห็นท้องฟ้าบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋า ท้องฟ้าครึมๆ นะคะ คือฝนจะตกนี่แหละ ประเทศไทยกับประเทศออสเตรเลียบ่ต่างกันเด้อค่ะ คล้ายๆ กันเด้อค่ะ ทางประเทศไทยคือว่าฝนจะตก ทางพี้ก็จะครึมๆ นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อากาศบ่ต่างกันนะคะ แล้วก็มันก็บ่อยู่ไกลกันพร้อมเนาะ ออสเตรเลียกับประเทศไทยเนาะ แค่ใช้เวลาบินแค่ 8 ชั่วโมงนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวก็พี่สาจะพาไปเบิ่งอย่างอื่นพร้อมเนาะ มาเบิ่งแต่พี่สาเก็บพริกอย่างเดียวมันก็เดี๋ยวจะเหงากันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปเบิ่งอย่างอื่นกันเนาะ พี้เด้อค่ะ เก็บไว้ตำบักหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเค เดี๋ยวพี่สาจะพาไปเบิ่งอย่างอื่นพร้อมเด้อ ทางพี้ก็จะเป็นแก้วมังกรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทางพี้มันจะเป็นบ้านคล้ายๆ บ้านจัดสรรเด้อค่ะ บ้านแบบว่าอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เป็นบ้านที่บ้านมันจะติดกันสักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทางพี้ก็จะเป็นหน่วยบอระเพ็ดเด้อค่ะ แซ่บแซ่บเด้อค่ะ หน่วยมันหวานนะคะ ผักเกษตรเด้อค่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงคลิปนี้ยังไงพี่สาก็ต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ขอฝากช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพราะว่าพี่สาก็เพิ่งมือใหม่คือกันละเนาะ เพิ่งเปิดได้ก็บ่ทันถึง 2 เดือนนะคะ มันก็ยังบ่เป็นอิหยังเนาะ แล้วก็ยังไงก็ คนไทยบ้านเฮาเนาะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ออกไปไสก็ใส่ผ้าปิดจมูกพร้อมเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดโควิด-19 มันร้ายแรงนะคะ แล้วก็มันพี่สาเห็นข่าวเด้อค่ะ มันก็หลายขึ้นหลายขึ้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ ยังไงก็พี่สาก็ต้องขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ